สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะ JJap Pan ค่ะ วันนี้ก็เราจะมาต่อจากคลิปที่แล้วเนาะก็คือสอนลงเงานั่นเอง ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราก็จะสอนพวกทิศทางของแสงเงาเนาะ จะมีหลาย ๆ ทิศทางให้ทุกคนได้ศึกษากัน ซึ่งต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานเนี่ยก็คือจะต้องเรียนรู้เรื่อง anatomy ของคนมาก่อนเนาะต้องมีพื้นฐานพอสมควรเนาะงั้นก็ไปเริ่มกันเลย ไป โอเค ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะว่าแสงเงาเนี่ยก็คือการที่มีแสงส่องลงมาเนาะจากทิศทางต่างๆ ซึ่งในแต่ละทิศทางเนี่ยก็จะทำให้เกิดเงาที่ต่างกัน และแสงที่ต่างกัน อย่างเช่น ถ้าทุกคนลองยืนแล้วก็เอาแฟลชส่องเข้าที่หน้าเรา ทุกคนก็จะเห็นว่าจะมีเงาในส่วนของด้านหลังคอหรือว่าส่วนใบหูหรือว่าอะไรพวกนั้น แต่ถ้าเรายกแฟลชให้สูงขึ้นให้ส่องจากด้านบนลงมาเนี่ยก็จะเห็นว่ามีเงาเกิดขึ้นใหม่ อย่างเช่นเงาใต้ตา เงาใต้จมูก หรือว่าใต้ปาก หรือว่าใต้คออะไรแบบนั้น ซึ่งนั่นแหละแสงของแต่ละทิศทางก็ทำให้เกิดเงาที่ต่างกันเนาะ เราจะต้องมานั่งเรียนรู้กันเนาะ โดยที่เราจะต้องเรียนรู้อย่างที่บอกมีพื้นฐานด้าน anatomy ของคนมาก่อน ถ้าเกิดเราเข้าใจในส่วนของ anatomy แล้วก็ แสงอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็สามารถลงเงาให้เป็นธรรมชาติได้มากยิ่งขึ้นเนาะ แน่นอนว่าถ้าเราเข้าใจเรื่อง anatomy แล้ว ต่อไปเราก็ต้องเข้าใจเรื่องแสงใช่ไหมอ่ะ ซึ่งเราจะพาทุกคนไปเข้าใจกัน แสงและเงาเนี่ย เวลาที่แสงส่องลงมาหรือว่าตกกระทบลงมาเนี่ย มันทำให้เกิดเงา ซึ่งแน่นอนว่าเงาก็จะมีเงาหลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับแสงและสภาพแวดล้อมแถวนั้น เช่น ถ้าทุกคนอยู่ในห้องมืดและมีแฟลชส่องเข้าที่หน้า แน่นอนแหละว่าเงาของเราจะดำมากๆ แบบว่ามืดสุดๆ แต่ว่าในขณะที่แฟลชก็จะสว่างเป็นแฟลชสีขาว แต่ถ้าทุกคนไปยืนอยู่ท่ามกลางที่โล่งแจ้ง แล้วก็มีแสงจากแสงอาทิตย์ลงมาเนี่ย มันจะเป็นเงาอีกแบบนึง ก็คือเงาเนี่ยจะไม่ใช่สีดำสนิท จะไม่เหมือนกับเวลาเรายืนอยู่ในห้องมืดเนาะ ซึ่งเงาเนี่ยก็จะได้แตกต่างออกไปตามสภาพแวดล้อม แล้วก็ตามแสงสะท้อนของสิ่งของรอบตัว อย่างเช่น ถ้าเกิดเป็นกลางแสงอาทิตย์อย่างที่บอกที่โล่งแจ้งแล้วมีแสงอาทิตย์ เงาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสีฟ้าแล้วก็เทาๆประมาณนั้นเนาะ ส่วนแสงที่ตกกระทบลงมาจะเป็นสีประมาณส้มๆเหลืองๆหรือว่าสีสว่างประมาณนั้นค่ะ ซึ่งในแต่ละสภาพแวดล้อม แต่ละทิศทางหรือว่าสภาพแสงที่แตกต่างกันเนี่ย ก็ทำให้เงาและแสงแตกต่างกันไปด้วยเนาะ จะเห็นได้จากอย่างตัวอย่างของรูปนี้เนาะ ทุกคนจะเห็นว่าสภาพแสงเงาเนี่ยแตกต่างกันมาก เนื่องจากว่า เขายกตัวอย่างหลายๆสถานการณ์แล้วก็หลายๆเหตุการณ์เนาะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถไปศึกษากันต่อได้ เพื่อที่จะทำให้คล่องขึ้นแล้วก็ทำให้เชี่ยวชาญขึ้นเนาะ ซึ่งมันคือสิ่งที่มีอยู่รอบตัวเราทุกคนสามารถศึกษาได้จากสิ่งแวดล้อมเนาะ อย่างเช่น เวลาเรายืนอยู่กลางแสงอาทิตย์อะไรแบบนี้ หรือว่าเวลาเราส่องแฟลชเข้าที่หน้า หรือส่องไฟฉาย หรือว่าสภาพแสงภายในห้องของเรา อะไรแบบนั้น ก็จะให้เงาที่แตกต่างกันได้แล้ว โอเค ก็สิ่งที่เราอยากอธิบายก็จะมีประมาณนั้นเนาะ งั้นเราจะมากำหนดทิศทางแสงเงาให้กับลูกชายของเรากันดีกว่าเนาะ เราจะบวกเทคนิคของเราไปด้วยเนาะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการทำงานของเราด้วยเนาะ โอเค ก็จะเริ่มต้นด้วยทำการรวม layer ทั้งหมดที่เราเคยวาดเอาไว้เนาะ แบบว่า layer ผิว แล้วก็ layer ผม อะไรพวกนั้น โดยที่เราเนี่ยจะทำการลด opacity เนาะ ตรงนี้ ก็คือเราจะลดให้มันน้อยลง แบบว่าให้มันจาง เพราะว่าสำหรับเรารู้สึกว่าถ้ามันเข้มไปมันก็จะดูชัดเจนเกินไปเนาะ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะรวม layer ทั้งหมดเข้าด้วยกันเลย เราก็จะเพิ่ม layer ขึ้นมาอีกหนึ่งอัน แล้วเปลี่ยนเป็น multiply เนาะ เราแนะนำว่าเวลาลงเงาเนี่ยอาจจะใช้เป็น multiply หรือว่าใช้เป็น overlay ก็ได้ ซึ่งสองอย่างเนี้ยก็ทำให้มีเงาได้เหมือนกัน แบบว่าทำให้สีมันเข้มขึ้นได้ แต่ว่าความแตกต่างก็คือ multiply เนี่ยจะค่อนข้างมืดกว่า ส่วน overlay เนี่ยจะค่อนข้างสดใสแล้วก็สว่างกว่า ซึ่งทุกคนสามารถเลือกใช้ตามความชอบได้เลยเนาะ แบบว่าถ้าเกิดลองแล้วชอบอันไหนมากกว่าก็สามารถเลือกได้เลย ของเราเนี่ยเราจะใช้เป็น multiply เนาะ แล้วเราก็เลือกสีที่ออกไปในทางเทาๆสักหน่อย แบบว่าเราอยากให้ mood tone ตอนนี้ของลูกชายเราเนี่ยอยู่ในประมาณว่าอยู่ในห้องที่ค่อนข้างมืดนิดนึง แล้วก็มีแสงจากหน้าต่างมาจากด้านหลัง อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็เราจะเลือกเป็นเงาที่ค่อนข้างจะออกส้มๆนิดนึงเทาๆ ก็คือเราต้องนึกถึงสภาพห้องก่อนเนาะ อย่างเช่น ห้องที่เราต้องการเนี่ยคือเป็นห้องที่มีแสงสะท้อนจากแสงภายนอกเข้ามาเนาะ ห้องจะค่อนข้างมืด แต่ว่าตัวเงาเนี่ยก็จะมีความส้มๆนิดนึง แต่แน่นอนแหละว่าเราจะมีแสงอีกแสงหนึ่งด้วยก็คือเป็นแสงสะท้อนจากภายในห้องเนาะ ซึ่งเราตั้งใจไว้ว่าอ่ะอาจจะเป็นตัวโคมไฟหรือว่าอะไรพวกนั้น ซึ่งเราอยากให้เป็นสีประมาณสีฟ้าประมาณนั้นเนาะ พูดตอนนี้ทุกคนอาจจะยังไม่เห็นภาพเนาะ แต่ว่าแต่เราจะทำให้ดู เราก็จะเลือกสีเงาเป็นประมาณนี้เนาะ น่าจะได้ อืม โอเค ประมาณนี้ ก็เราก็จะทำการกำหนดก่อนว่าเราจะเอาแสงมาจากไหน เมื่อกี้เราได้บอกไปว่าเราจะเอาแสงมาจากช่วงด้านหลังเนาะ แบบว่าเป็นแสงจากกระจกเนาะ ก็คือจะเป็นด้านหลังตรงนี้ อืม เราก็ทำการลงเงาไป ซึ่งเวลาที่แสงมาจากข้างหลังเนี่ย ตรงนี้ก็จะมืดเนาะ เราจะลงเงาประมาณนี้ก่อน เป็นเงาชั้นแรก ต่อไปเนี่ยก็คือการเพิ่มรายละเอียดเข้าไปอีก ก็อย่างที่เราเคยบอกว่ามันมีเงาชั้นเดียวมันแบนๆไปเนาะ นั่นแหละ เราทำการเพิ่มสีให้เข้มขึ้น ไปลงเงาในส่วนที่จะมืดมากกว่านี้ อย่างเช่น อ่ะ ขอบตาเนาะ ช่วงขอบตาอย่างเงี้ย แบบขอบตาตรงนี้ ช่วงเงาข้างในตา ใต้จมูก เงาจมูก ปาก หรือว่า อ่าผมหรือว่าส่วนที่มันโดนแสงน้อยกว่าอีกเนาะ อย่างถ้าทุกคนสังเกตเนี่ย อย่างรูปนี้เนาะ วงกลมอันเนี้ย คือมันมีเงาหลายระดับ แน่นอนแล้วว่า ถ้าเราหยิบยกมาใช้กับตัวละครก็จะมีเงาที่หลายระดับเช่นเดียวกัน ถ้าฝั่งนี้แสงเข้า เงาตรงนี้ก็จะจางกว่าอย่างแน่นอน ซึ่งเงาตรงนี้จะเห็นว่าบริเวณหน้าฝั่งเนี้ยคือแสงไม่ลงเลย เพราะงั้นมันก็จะมืดกว่าเงาที่อยู่ใกล้แสงเนาะ เพราะงั้นก็ลงเงากันเลย อ่ะ ทีนี้พอเราลงเงาที่เข้มมากกว่าเดิมแล้ว ต่อไปเนี่ยหลังจากเราลงเงาเนาะ แน่นอนว่าต่อไปคือการใส่แสงนั่นเอง เราแนะนำว่าเวลาเราทำแสงจากสองทิศทางเนาะ มันจะรู้สึกว่าภาพจะดูมีอะไรมากกว่า ถ้าลองยกตัวอย่างแบบชัดๆ ทุกคนลองในหนังหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้เนาะ ถ้าเกิดมีแสงสองทางเนี่ย มันจะค่อนข้างดูมีมิติมากกว่า ตัวละครเราจะดูมีมิติเพิ่มมากกว่า มากกว่าแค่จะมีเงากับแสงที่มาจากทางด้านเดียวเนาะ เราจะเพิ่ม layer ขึ้นมาอีก Clipping Mask เหมือนเดิม แสงเนี่ยสามารถเลือกได้หลายอย่างเลย อยากจะเป็น Overlay เป็น Add ก็ได้ Add ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ตัว Add จะทำให้แสงอะสว่างแบบมากๆเนาะ จะ Color Dodge ก็ได้ Screen ก็ได้เนาะ แต่ละอันเนี่ยก็จะให้แสงที่แตกต่างกันทุกคนสามารถเลือกตามที่ต้องการได้เลยเนาะ ส่วนใหญ่เราจะเลือกเป็น Overlay กับ Soft Light ไม่ก็ Hard Light เนาะ ทีนี้พอเราใส่แสงฝั่งนี้เสร็จแล้วเนี่ย ต่อไปอย่างที่บอกก็คือแสงอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ซึ่งเราจะทำการเลือกเป็นเหมือน fill สีคู่ตรงข้ามเนาะ ถ้านี่เป็นสีส้มเหลืองๆแล้วอีกฝั่งหนึ่งเราจะเลือกเป็นแนวฟ้าฟ้าเทาๆนิดนึง ซึ่งเราทำการเพิ่ม layer ขึ้นไปเนาะ เราจะไม่ใช้ layer เดียวกันกับ overlay เนาะ รอบนี้เราจะลองใช้เป็น อ่า hard light เนาะ hard light เนี่ยก็จะให้แสงที่ค่อนข้างสว่างมากๆเนาะ เราทำการลด opacity ลงมาเนาะ ทำการลงไปเนาะ ซึ่งเราสามารถกำหนดแสงแล้วแต่ทุกคนต้องการได้เลยเนาะ ก็ลงไป ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะลงตรงข้ามกับอีกฝั่งเนาะ นี่ก็จะเป็นหลังจากที่เราได้ลงเงา ลงเงาเข้ม ลงแสง แสงสะท้อน หรือว่าแสงตกกระทบเสร็จแล้วเนาะ หลังจากขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการเก็บรายละเอียด หรือว่าสำหรับเราก็คือจะเป็นการทับเส้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบสไตล์ของเราก็คือเราจะมีการทับเส้นด้วย ก็ก่อนที่จะทับเส้นเนี่ย ก็คือเราจะทำการรวม layer ทั้งหมดตรงนี้เนาะ สี่ layer รวมเข้าด้วยกัน เพื่อที่ว่าเราจะทำการทับเส้นไปใน layer เดียวเลยเนาะ ก่อนที่จะทับเส้นหรือว่าอะไรพวกนี้เราก็จะทำการลบส่วนเกินบางส่วนหรือว่าอะไรพวกนี้ที่มันเป็นเหมือนเส้นเกินๆออกมาประมาณนี้เนาะ ก็คือเราก็จะทำการลบออกไป ซึ่งอย่างที่บอกว่าแต่ละเทคนิคแต่ละคนเนี่ยก็จะมีการเก็บงานในการจบขั้นตอนงานหรือว่ามี work in process ต่างกันเนาะ งั้นก็ไปทับเส้นกันเลย หลังจากทับเส้นแล้วเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้เลยเนาะ เย่ก็เนื้อหาที่เราได้พูดไปในคลิปนี้เนี่ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ใครที่ดูครบ สาม คลิปแล้วเนี่ย เรารบกวนประเมินแบบฟอร์มให้หน่อยนะ ประเมินแค่รอบเดียวนะคะ ใน description เลย ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ บ๊ายบาย